สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.com นะครับ วันนี้ผมจะมาคั้นเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเครื่องที่บอกว่าปากกว้างหรือว่า Big Mouth หรือว่า Wide Mouth เนี่ยครับสองเครื่องด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราเห็นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องคั้นปากกว้างเหมือนกัน แต่ส่วนอันนี้เป็นยี่ห้อ Save Time นะครับ ก็เป็น Big Mouth เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะมาคั้นให้ดูในวันนี้จะเป็น Apple นะครับ Apple เนี่ยผมเตรียมมา 2 เบอร์ด้วยกันนะครับ เบอร์แรกเนี่ยครับ คือเบอร์ 165 165 คืออะไรครับ ก็คือ Apple 1 ลังเนี่ยจะมีทั้งหมด 165 ลูก เพราะฉะนั้นเบอร์ 165 เนี่ยเกือบจะเป็นเบอร์เล็กที่สุดแล้วนะครับ อีกเบอร์หนึ่งที่ผมเตรียมมาก็คือเบอร์ 113 นะครับ ก็คือใน Apple 1 ลังเนี่ยถ้าเราซื้อยกลังเนี่ยนะครับ จะมี Apple 113 ใบ เขาก็จะเรียกเบอร์ 113 นะครับ ก็จะใบโตขึ้นมานิดนึงนะครับ ระหว่างเครื่อง Big Mouth 2 รุ่น 2 ยี่ห้อด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะแตกต่างกันอย่างไร ผมจะเริ่มคั้น Apple เบอร์ 165 ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น เครื่อง Big Mouth ทั่วไปนะครับ เปิดเครื่อง Apple เบอร์เล็กสุดนะครับ เบอร์ 165 ใส่ไปทั้งลูกครับ ปรากฏว่าใส่ไม่ลงนะครับ ก็ต้องใช้ไม้ช่วยกด ฝั่งนี้เป็น Save Time นะครับ เปิดเครื่อง ผมวางครับ เราพลิกลงไป คราวนี้ผมมาเริ่มเบอร์ 113 มั่งนะครับ Big Mouth ฝั่งนี้นะครับ วางลงไป อันนี้ก็ใส่ไม่ลงนะครับ ถ้าเบอร์ใส่ไม่ลงทำยังไงครับ ผ่าครึ่งครับ สังเกตว่าเวลาเกลียวเขาจะกินผักผลไม้ อันนี้จะไม่กินนะฮะ เราต้องใช้ไม้เนี่ยช่วยกดลง อีกเสี้ยวหนึ่งนะครับ ก็ใส่ลงไป ก็ต้องใช้ไม้ช่วยกดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ Apple เบอร์ 113 เหมือนกันนะครับ ผมวาง แล้วพลิกครับ เครื่อง Save Time เนี่ยทำงานด้วยรอบต่ำมากนะครับ แค่ 33 รอบต่อนาที ส่วนเครื่อง Big Mouth ทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 60-80 รอบนะครับ เพราะฉะนั้น 33 รอบเนี่ยจึงเป็นเครื่องที่สกัดเย็นอย่างแท้จริงนะครับ Apple เบอร์ 165 นะครับ เบอร์เล็ก วางลงไป ฟิตๆเลยนะครับ ก็ต้องใช้ไม้กด ต่อไปเป็น Apple เบอร์ 113 นะครับ วางไม่ลงครับ วิธีการก็คือเราต้องเอาออกมา ผ่าครึ่งครับ แล้วก็ใส่ลงไป Apple เบอร์ 165 นะครับ วาง แล้วพลิก เห็นไหมฮะเขาจะสกัดอย่างช้าๆเลยนะครับ ต่อไป Apple เบอร์ 113 นะครับ วางครับ แล้วพลิกครับ Apple เบอร์ 165 นะครับ165 เช่นกันนะครับ Apple เบอร์ 113 นะครับ ฝั่งนี้ต้องผ่าครึ่งนะครับ ไม่ผ่าครึ่งนี่ใส่ไม่ลงนะ สังเกตว่าเกลียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงผลไม้ก็ในห้องคั้นได้นะครับ ต้องใช้ไม้ช่วยกด โอเค ส่วนฝั่งนี้นะครับ เราวางเราพลิกครับ สังเกตการทำงานของเกลียวนะครับ ถ้าไม่ต้องใช้ไม้กดเลยนะครับ ก็หวังว่าการเปรียบเทียบในวันนี้นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากระบบเกลียวรอบต่ำประเภทปากกว้างหรือว่า Big Mouth นะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ